อะไรไปนะเดี๋ยวก่อนเก้าทำอะไรคะ
เก็บขี้บัว
เก็บเก็บขี้วัวเข้าคอกเยี่ยมเลย เอาน้องกันทำอะไร นั่งดูพี่ก้าวเก็บขี้วัวเข้าคอก
มั่ว
ไปไปขึ้นรถไปลูกปิดประตูบ้าน
ส่วนปู่ก็อยู่นี่เลย
เก็บหมดยัง อีกกี่รอบ
อีกห้าล้านรอบ
กี่รอบคะ
ห้าล้านรอบ
ห้า
แสดงว่าก้าวบอกว่าห้าล้าน
เหม็นไหมขี้วัว
ไม่ได้กินอะไรนี่
เออเยี่ยม
ก้าวเป็นโควิด
ก็นี่แหละที่เราไปใส่ต้นไม้
อันนี้บัวมาเหยียบหรือหมาเนี่ย
เราไปใส่ต้นไม้ก็นี่แหละ
ย่าทำไมไม่เก็บขี้วัวตื่นขึ้นมา
ตากดีๆ ตากดีๆค่ะ
อะ
อืม เออ
ใส่โต๊ะดัน
ฮะเออไปไป
ใส่โต๊ะดัน
ไปขึ้นรถ
เยี่ยมมาก
ก้าวนั่งกับแม่ข้างหน้า
ทำไมอ่ะ
แม่โทรศัพท์ใครเอาไว้อยู่ข้างพ่อบอก ไหนล่ะ โทรศัพท์ได้เหียนเนี่ยน่ะน่ะว่าล่ะตัวโทรศัพท์ดังกว่านั้น
เอาขึ้นมาปิดทางใน
บุญเข้าไปอยู่ผมก็ได้เข้าไปไม่ได้
บนแล้วนี่
ให้ปู่อยู่นี่
อืมแม่นถูกแล้ว มากันมามาขึ้นรถ
ปู่ปู่จะให้อาหารเป็ด เป็ด เป็ด เป็ดมันหิว
เอาเอาออกสิพ่อถอยรถทับ
เออ
ไว้
มาก้าวมา
ย่าเกือบเหยียบขี้วัวแล้ว
เก็บก่อน
เอามามาไหน เอาให้เต็ม
ไม่เต็ม เหม็น อีกอย่าง
ไปเดี๋ยวดีดีดีเดี๋ยวโดนรถ
โดนรถโดนรถตายเลย
ไปค่ะ
เปิดรถได้ไปไหน
พ่อ
อืมอืมอืม เออโดนรถเดี๋ยวนี่ก้าวไม่ต้องไปใกล้ลูก พอแล้วค่ะ
ก่อน
ฮะเออเอาพวกไปเก็บไปไปกัน
เก็บ
หันมาดิ กัน ก้าวหันมาค่ะ